ในสมัยรัชกาลที่สี่มีความสัมพันธ์อันดียิ่งระหว่างราชสำนักไทยและราชสำนักเขมรตามอย่างที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเริ่มไว้ ดังที่มีเจ้านายเขมรเข้ามาพำนักในกรุงรัตนโกสินทร์หลายองค์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัยในความงามมหัศจรรย์ของปราสาทนครวัด ได้โปรดให้พระสามภพพ่ายออกไปถ่ายแบบปราสาทเพื่อทำจำลองให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าเป็นของอัศจรรย์ไว้ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามแต่การค้างอยู่ หม่อมเจ้าประวิตรชุมสายได้หล่อตามแบบที่ทำไว้แล้วเสร็จในโอกาสฉลองพระนครร้อยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย